กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาแล้วนะครับ งวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับ เลขพระบอกนะครับ ให้2ตัวบนมานะครับ 20 22 27 24 23 21 เน้นนะครับ เน้น 20 22 23 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ 722 723 722 723 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ ชุดเด็ดนะครับ 68 68 นะครับ 65 60 62 69 67 65 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขพระบอกนะครับ2พฤษภาคมนี้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับ เลขด่วนนะครับ เลข3ตัว รางวัลที่1นะครับ เด่นนะครับ 842 345 692 701 052 842 345 692 701 052 นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ 15 17 76 79 63 69 15 17 76 79 63 69 นะครับ เลขด่วนนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้เรามานะครับ งวดที่2พฤษภาคม64นะครับ หาอีกตัวมาใส่บนนะครับ ไม่เชื่อรอดูนะครับ 57 46 57 46 นะครับ ล่างนะครับ 93 95 93 95 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ channel ของเราเป็นส่วนกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ2พฤษภาคมนี้นะครับ ถ้าใจรักนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ